เป็นน้ำจิ้มนะฮะ ครับผมนี่คือ นางแบบในแบบในชุดผ้าฝ้ายทอ ของโครงการหลวงนะครับ ครับตอนนี้องค์แถลงข่าวยุคปัจจุบันนี้ครับผมกราบเรียนเชิญท่านจรัญครับ
หลวงเนี่ยเกิดขึ้นในสมัย สมเด็จพระชนกาธิเบศรอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรซึ่ง หรือรัชกาลที่ 9 ที่เรา รู้จักกันดีเนี่ยนะฮะ มาตั้งแต่สมัยท่านยังทรงพระอักษรอยู่ที่ ประเทศสวิสนะฮะทางไป เยี่ยมราษฎรทั่วประเทศนะฮะ ทั่วประเทศเพื่อจะดูความ ทุกข์สุขของราษฎร
นะครับ ซึ่ง ที่เราได้ยินตลอดเวลาช่วยชาวเขาช่วยชาวเราช่วยชาวโลก นั่นคือวัตถุประสงค์ที่รัชกาลรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานไว้ นะครับ ว่าประเทศอื่นๆเนี่ยเขาไม่ทำตามเรา และสิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงพระราชทานและเราทำเนี่ย นะครับ UN เอาไปประกาศนะครับเป็น SDG แต่จริงๆก็คือเอาจากล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เราเนี่ยแหละครับไป ประยุกต์แล้วก็ไปประกาศ 17 โก จาก 17 เป้าหมายตาม SDG คือการพัฒนาที่ยั่งยืน คือกำหนดว่าเป็น
ในพื้นที่โครงการหลวง ด้านที่2คือการส่งเสริมการรักษา และฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำ ทั้งในรูปแบบของฝายต้นน้ำ การปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่าง รวมถึงแนวพระดำริ การปลูกป่าในใจคนที่ ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นผลทำให้พื้นที่ป่า เพิ่มกลับขึ้นมาได้ในหลายๆพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงครับ ด้านที่3คือการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่วิถีชีวิตของประชาชน เพื่อเสริมสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน และด้านที่4คือการสนับสนุนการดำเนินงานของโครงการหลวง
ความอนุรักษ์เป็นจำนวนมาก ปัญหาเนี่ยมันมีมาแต่ในอดีต นะครับ โชคดีที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณเนี่ย วิธีการในการแก้ไขปัญหาเนี่ยในอดีตไม่รู้จะทำอย่างไร นะครับ ท่านพระราชทานโครงการหลวงมา112เนี่ยทำให้รัฐบาลได้โมเดลในการพัฒนา
ควรช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว เมื่อเข้ามาเที่ยว
468 หมู่บ้าน เราขยายการหลวงไปเนี่ยได้รับการยอมรับจากรัฐบาลนะ อย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลมอบรางวัลเลิศล้านตอบโจทย์ว่า โมเดลโครงการหลวง
ไม่มันจะเริ่มมี